ถึงแม้ขาดสองท่อนก็บ่ตายนะครับ
อืม
ท่อนบนเครื่องโตยังเป็นราหูอยู่เด้
เออ
ส่วนเครื่องโตท่อนล่างก็เป็นอสูรอีกตัวหนึ่งชื่อว่าเกต
เออ
ทอนชื่อเกตเนี่ยครับทางโหราศาสตร์ถือว่าเป็นดาวพระเคราะห์ดวงที่ 8ซึ่งคงมีอิทธิฤทธิ์ต่อมีอิทธิพลต่อวิถีชีวิตของมนุษย์อยู่
อืม เอิ้นว่าดาวพระเกตุ
ดาวพระเกต
อืม
ราหูจึงมีความพยายามละบาดเนี่ยมีความพยายามพยาบาท พระจันทร์พระอาทิตย์หลายแหละครับคอยติดตามแก้แค้นอยู่พอย่ามใดนี่ตรงเขามันไล่คืนมันทำไมเครียดเนี่ยเรา
เครียด
เนาะปะท้อวะนะ
อืม
เรื่องเล่าของไทยกับเล่ากันเป็นนิยายชาวบ้านมาแต่โบราณโบราณว่า ก่อนจากชาติที่การรณรงค์ระหว่างอสุรินทราหูกับพระอาจารย์พระอาทิตย์นี่สิระเบิดขึ้นเนี่ย
เออ
ทั้งสามตนนี่เคยเกิดเป็นคนด้วย
เออ
แล้วก็เป็นพี่น้องร่วมท้องเดียวกัน
อืม
พ่อนี่เป็นเศรษฐีซื้อหัสวิสัยหรือหัสวิชัย
อืม อืม
เมื่อเศรษฐีตายบุตรทั้งสามได้นิมนต์พระมาเฮ็ดบุญที่บ้านครับ
อืม
พี่ชายใหญ่นี่ตักบาตรด้วยขันทอง
เออ
ผู้กลางนี่ตักด้วยขันเงิน
เออ
ส่วนน้องสุดท้องนกลูกลานี่ตักด้วยกระบุง
อืม
ขั้นพี่น้องทั้งสามตายไปพี่ชายใหญ่ก็ไปเกิดเป็นอาทิตย์พระอาทิตย์ท่านน่ะ
อืม
มีผิวพรรณหงเฮืองเป็นสีทองแล้ว เพราะอานิสงส์ตักบาตรด้วยขันทองเว้ย
อืม
เพื่อนพี่กลางเกิดเป็นพระจันทร์ครับมีผิวพรรณขาวนวลเป็นเงิน
อืม
พอละตักบาตรด้วยขันเงินเด้
อืม
ส่วนน้องคนสุดท้องน้องลูกลามูเนี่ย น้องคนเล็กนี่เกิดเป็นราหูครับ
อืม
มีร่างกายกำย่ำดำมืดโอ้ยผู้ให้พระโลหรอวะเนี่ย
อืม
เพราะผลบุญที่เราตักบาตรด้วยกระบุง
อืม
ทั้งสามตนเกิดมาแล้วจำชาติก่อนได้เด้
อืม
เพิ่นผู้ราหูนี่น้อยใจครับ
อืม
ที่ตนอุตส่าห์เฮ็ดบุญมาจะถือกำเนิดในร่างกายที่เลว ร่างกายเฮาก็ซ้ำบ่คือหมู่
อืม
ผู้ให้ขี้ริ้วขี้เลปานนี้แง่งแวนยามใดก็โอ้ยผู้พ่ออยากหัก
อืม
ผู้พ่อจะทุบกระจกถิ่มบ่ได้
อืม
บ่เพียงแต่น้อยใจเท่านั้นเด้ ยังคิดอิจฉาพี่ทั้งสองที่งดงามกว่าตนนั่นน่ะ
เออ
ลูกหลานมันสร้างเป็นแดง อิจฉาเขาหลายๆเขาก็ฟ้องไล่หมายจะทำลายเสียทั้งสองเลยแหละครับ
อืม
บ่อยากเห็นความงดงามของพี่นะครับ ซึ่งเบิ่งงามใดก็เอ้ยมันคือยังเยาะเย้ยกันนี่นะ
อืม
ปานว่าเป็นลูกพ่อแม่เดียวกันเว้ย
อืม
ดังนั้นเมื่อได้โอกาสงามใดก็จับพระจันทร์พระอาทิตย์ได้กลืนกินแหละล่ะพระราหู
เออ อืม
แต่ก็บ่เคยกินสำเร็จจักเทื่อหนึ่งหั่น
อืม
เพราะมนุษย์กลัวโลกสิมืดย่านโลกมืดครับ
อืม
ก็จึงส่งเสียงขับไล่กันเอ็ดอึงเลย ราหูทนฟังบ่ไหวก็ต้องคายคลื่นพระจันทร์และพระอาทิตย์ตลอดมา
อืม
ส่วนเรื่องที่มาในพุทธศาสนาของเฮาเนี่ยเพิ่นก็ว่า ราหูกลืนกินพระจันทร์พระอาทิตย์คือกัน
อืม
แต่ว่าราหูย่านพระพุทธเจ้าหลาย
ครับ
ต้องแล่นหนีไปหาท้าวเวปจิตติผู้บิดาทุกเทื่อ
อืม
คือว่าเมื่อจับพระจันทร์ได้พระจันทร์ก็ระลึกถึงพระพุทธเจ้า
อืม
เปล่งวาจาขอให้พระพุทธเจ้าเป็นที่เพิ่ง
อืม
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อืม
ธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามินี่ละ
อืม
พระพุทธองค์ก็ทรงตรัสให้ได้ยินถึงราหูว่า พระจันทร์ถึงพระองค์เป็นที่เพิ่งแล้ว ขอให้ปล่อยพระจันทร์เสียเท่านั้นแหละครับ
อืม
ราหูได้ยินก็ตกใจได้โอ้ยแล่นไปหาพ่อทันทีได้บัดนี้
อืม
เมื่อจับพระอาทิตย์ได้ก็เป็นจังเดียวกันนั่นแหละ
อืม
เพราะว่าพระอาทิตย์ก็ถึงพระพุทธเจ้าเป็นที่เพิงราหูจึงต้องวิ่งไปหาพ่ออีก
อืม
เรื่องที่เว้ามาทั้งหมดนี่จบลงแล้วตามความเป็นมาของเรื่องเนี่ย ก็ยังจบไปจากความเชื่อถือของมนุษย์ในโลกปัจจุบันนี้นำ
อืม
เพราะนักวิทยาศาสตร์เขาชี้ให้เฮาเบิ่งว่า ราหูตนใหม่ในแนวความคิดของเขาเนี่ยคือว่า เมื่อเกิดจันทรคราสหรือราหูกลืนกินพระจันทร์เขาว่าเป็นเพราะสิ่งสามอย่างคือ
อืม
โลกพระจันทร์
อืม
และพระอาทิตย์อยู่ในเส้นตรงเดียวกันครับอาจารย์
อืมนี่คือวิทยาศาสตร์
โลกเขาอยู่กลาง พระจันทร์กับพระอาทิตย์อยู่ในแนวทางตรงข้าม เมื่อพระอาทิตย์ส่องแสงมันยังโลกเงาของโลกก็จะทอดเงาออกไปบดบังดวงจันทร์
อืม
ให้เกิดความมืดขึ้นในส่วนที่เงาโลกทอดทับ
อืม
ดังนั้นตอนนี้โลกของเฮาจึงเป็นราหู
อืม
เพราะมีเงาไปบังพระจันทร์
อืม
แล้วก็เมื่อเกิดสุริยคราสหรือราหูกลืนกินพระอาทิตย์ก็เป็นเพราะพระจันทร์และพระอาทิตย์ไปอยู่ทางเดียวกัน
อืม
ขึ้นและตกพร้อมๆกัน
ครับ
ขณะใดพระจันทร์โคจรอยู่กึ่งกลางระหว่างโลกกับพระอาทิตย์ เงาของพระจันทร์ก็ทอดทับมายังโลกเฮา
อืม
เหตุให้โลกส่วนนั้นมืดครึ้ม
อืม
บุคคลที่อยู่ในบริเวณเงามืดก็จะเห็นพระอาทิตย์เว้าแวงหรือหมดดวงไป
อืม
ตอนนี้พระจันทร์กลับเป็นราหู
อืม
เพราะว่าไปบดบังพระอาทิตย์ได้บัดนี้
อืม
การได้พบความจริงจากความบ่จริงในนิยายปรัมปราที่เรามาเนี่ยครับ เฉพาะเรื่องนี้มันมีประโยชน์ที่ซอยกำจัดความหลงงมง่ายในเรื่องไร้สาระให้สิ้นไป
อืม
เป็นการตัดความพอกพูนความงมง่ายในด้านอื่นดี
อืม
นิยายรณรงค์ระหว่างราหูพระจันทร์และพระอาทิตย์ที่เชื่อว่ามีตนมีตนจริงเนี่ยผ่านไปแล้วล่ะ
อืม
ตามหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ก็ผ่านไปแล้วคือกัน ที่ยังผ่านไปบ่ได้ก็คือราหูบัดนี้
อืม
เพิ่นว่าราหูตัวนี้คือกิเลส
อืม
ที่คอยจับจิตจับใจของเฮาให้มืดมัวอยู่อาจารย์
อืม
กิเลสคือความโลภความโกรธความหลง เป็นราหูของจิตของใจ
อืม
ขณะใดที่มันเขาจับแล้วบ่ว่ากิเลสประเภทใดเด้อ ก็จะเฮ็ดให้จิตใจมืดมัวเศร้าหมอง
อืม
บ่มีแสงสว่างแห่งปัญญาที่จะรู้อย่างตามความเป็นจริง
อืม
เห็นผิดเป็นถูกเห็นถูกเป็นผิด ลดค่าความเป็นคนลงทุกครั้งทุกคราวที่มันเขาจับ
อืม
เป็นความจำเป็นหรือบ่พี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพ ที่เฮาควรกำจัดราหูของจิตใจ
อืม
เพื่อจิตใจให้ผ่องแผ้วบริสุทธิ์เป็นอิสระ เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์โดยบ่มีหยังเสียให้สมบูรณ์ไปกว่า
อืม
แท่นการขับไล่ล่าหูเทิงสวรรค์อันเป็นเรื่องของเด็กน้อยไร้เดียงสาเขาเห็นกัน จบลงพอดีครับเรื่องราหูอมจันทร์
อ่า เห็นน้ำ กำจัดราหู
แม่น
อืม
เดี๋ยวนี้ราหูคือกิเลสเด้อ
เว้าง่ายๆคือว่าพี่น้องเขาฟังวิทยุอยู่นี่คือกัน
อืม
ฟังแล้วเพิ่นก็เพื่อที่กำจัดนี่ละ
อืม
ราหูคือความโลภความโกรธความหลง
ครับ
คันสามารถกำจัดสิ่งหมู่นี้ไปได้นี่กิเลสก็เบาบาง คันกิเลสเบาบางแล้วบัดนี้ก็ถือว่าเข้าขั้น
อืม
เห็นเงาของพระอริยะ
ครับ
แปลว่าผู้ห่างไกลจากสิ่งที่เป็นข้าศึกศัตรู
อืม
เพราะฉะนั้นพี่น้องเฮาก็มาหันหน้าเข้ามา
ครับ
หลายคนดอกบางทีก็โทรเข้ามา
อืม ครับ
โอ้รายการเนี่ย บางเพิ่นเฮ็ดเขียนออกมานี่ว่าซั่น
อืม
เพิ่นบอกว่าบ่ให้พระ รับเงินรับทองอย่าให้ใส่บาตรเอาเงินไปถวายพระเด้อว่าซั่น
อืม เออ
มันสิบาป
อืม
อย่าสิมาทำลายพระพุทธศาสนาเพราะว่าเฮ็ดจังซี่เฮาคันสมมุติว่าเฮาบ่ไปเฮ็ดบุญเฮ็ดทานเฮ็ดจังได๋ซั่นว่าเอาไปมากก็เว้าง่ายๆก็คือทุกขั้นตอนแหละทุกชีวิตเฮาซุมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะ
เออ ครับ
ก็เพื่อกำจัด สิ่งบ่ดีบ่งามออกไป
อืม อืม
การให้ทานนี่เพิ่นว่ามันมีหลายระดับ
ครับ
คันให้ทานนี่หวังอานิสงส์อยากไปขึ้นสวรรค์นี่ก็อันนี้ก็เป็นอีกระดับหนึ่ง
อืม
คันให้ทานเพื่อกำจัดกิเลสเจ้าของทำลายความชั่วความตระหนี่ที่เหนียวออกไป
อืม
นี่มันก็เป็นทานอีกระดับสูงขึ้นมาอย่างนี้เพราะฉะนั้นเฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปค่อยลดค่อยละค่อยเลิก
ครับ อืม อืม
ที่สำคัญที่สุดหลวงพ่อเจ้าคุณสมานเพิ่นบอกว่าอาชีพหยังก็ตาม
อืม
คันเฮาเฮ็ดลงไปเฮาประกอบอาชีพอยู่ในตำแหน่งหน้าที่หยังก็ตาม
ครับ
เพิ่นว่าอย่าสิให้น้ำท่วม
อืม
อย่าสิให้ไฟไหม้เพิ่นว่า
เออ
คำว่าน้ำท่วมนี่ก็แปลว่างดเหล้านั่นละ
เออ
อย่าให้ไฟไหม้ก็คือเซาสูบยา
สูบยา นั่น
คันผู้ใด
<laughs>
ยังพากันให้น้ำท่วมอยู่นี่ ยังพากันให้ไฟไหม้อยู่นี่
อืม
นั่นละผู้นั่นละยังสิหมกมุ่นยังสิเป็นพิษเป็นภัยสร้างหยังก็บ่ขึ้นบ่เกิน
อืม
พ่อรวยก็บ่รวย
อ่า
ก็จนอยู่หั่นละ
นั่นตัว
แต่ว่าคันอยากร่ำอยากรวยอยากหั่งอยากมีก็เศร้าอย่าให้น้ำท่วม
อืม ครับ
คือว่าอย่าไปกินเหล้า
อืม
คันกินเหล้าเมาแล้วบาดนี้น้ำท่วม
อืม
คันคนน้ำท่วมเป็นจังไดฉันเคยตกน้ำบ่
ไม่ ว่าเคยอยู่ เพราะลางเทื่อนี่เป็นเด็กน้อยไปน้ำพอ
เออ ครับ เออ
ปรากฏว่าสิไปสอนแตะกอนนี่หวก
เออ เออ
น้ำใหม่ๆมามันบ่เลิกมันเป็นหมู่เป็นหมู่แม่จังหวกเขตบาทแตะกอนนี่
เออ ตีโอ
เป็นหมู่เลยได้เท่ากระดงนี่ดิ
อืม
เป็นหูดดำๆบุบบับบุบบับอยู่ก็ลอยใส่รถอะหั่นอยู่ใส่สอน
เออ เออ
ปรากฏว่ามันเลิกปั๊มลงไปบัดนี้แต่ว่าหั้นด้วยสัญชาตญาณสัญญาณขึ้นมาปุ๊บ
นั่น เออ
พอดีก็มาจับต้นไม้ได้จังซี่นะ
ครับนั่นไข่
ก็เลย อืม
คันผู้ใดเฮ็ดให้น้ำท่วม
อืม
หมายว่าลอยน้ำบ่เป็น
อืม
ตก แม้ตั้งแต่ทางคุ้ยยาง
อืม
ตกลงไปปั๊บนี่ลอยบ่เป็นอีกนั่นแหละอาการนั่นแหละเพราะฉะนั้นผู้ใดกินเหล้านี่ก็คือกันกับคนจมน้ำมาละ
อืม อ่า ครับ
กันผู้ใดสูบยาก็คือคนถือไฟไหม้ละ
อืม อื
มีแต่เดือดแต่ร้อน
ม ครับ
นอกจากเผาเจ้าของแล้วยังบ่พอ
อืม
ยังไปเผาคนข้างเคียงนำเด้
นั่น
ผู้ใดอยู่ใกล้ควรสูบผู้ใดสูบยาผู้ใดไปใกล้ควรสูบยานี่ได้รับพิษภัยสองเท่า
พูดอ่ะ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นพี่น้องท่านผู้ฟังที่เคารพครับสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัย
บาป อืม
มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นเฮา
ครับ
มีสโลแกนมีปณิธานอย่างแน่วแน่และมั่นคง
ชมรมร่วมพ้นคนพุทธเฮา
ว่ามีปรัชญาอย่างมั่นคงว่าหนึ่งผู้ใดมาเป็นสมาชิกผู้ใดคิดว่าเจ้าของสิมาเป็นสมาชิก
อืม อืม
รักษาปณิธานของเฮา6ข้อได้บ่
อืม
ข้อที่1คือ1อดเหล้า
อืม
2เศร้าสูบยา
ครับ
3บอกลาการพนัน
อืม
4ร่วมกันสามัคคี
อืมซอยกัน
5อยู่ดีมีแห้ง
อืม
6หักแพงพระพุทธศาสนา
ครับ
6ข้อนี่แหละครับเป็นปณิธานอันแน่วแน่นของพี่น้องชมรมร่วมคนคนพุทธ
ครับ
ผู้ใดว่าเสียว่าเอาเขาเจ้าร่วมกันสามัคคีย่ามใด
อืม
ให้มาเบิ่ง
อืม
เนี่ยจะมือวันที่8นี่จัง
ครับ
โอ้ยวันที่8ตุลาคมนี่เพิ่นนัดกันแล้วเด้นี่
ครับ
เพราะว่ามันมีกำหนดการอันหนึ่งออกมา
ครับ
คือกำหนดการแสดงความยินดีต่อท่านประธานสภาผู้แทนราษฎร
อืม
และรัฐมนตรีซอยว่าการกระทรวงพาณิชย์
อืม
และก็สสจังหวัดขอนแก่น
อืม
พร้อมกันนั้นก็มีโครงการอบรมสัมมนาเรื่องแนวทางสร้างความปรองดองด้วยหลักธรรมาภิบาล
ครับ
และสันติภาพ
อืม
แล้วก็มีวิธีมอบวุฒิบัตรผู้ผ่านการศึกษาโครงการพระไตรปิฎกสำหรับประชาชนรุ่น 2มีกำหนดการในวันเสาร์ที่8ตุลาคม 2554ที่หอประชุมอาคารเฉลิมพระชนมพรรษา80พรรษา
ครับ อืม ครับ
มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยวิทยาเขตขอนแก่นตำบลโคกศรี
ครับ
อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนี่ครับ
ครับ
นี่พัชชิมาห่วมกันสามัคคีได้เนี่ย เอาเบิ่งเด้อ
เออ
พี่น้องคันผู้ใดบ่เคยเห็นว่าคนมาหลายซำใดมาเบิ่ง
อืม
เมื่อวันเสาร์ที่8ตุลาคมนี่
ที่จริงที่ส่วนพี่ส่วนน้องมาตั้งแต่วันที่7ไปแล้วกัน เออ
มีงานอีกคือกันวันศุกร์ที่7
เออ มีงาน เพราะว่าวันศุกร์ที่7นี่ที่สำคัญที่สุดเด้ พี่น้องเฮาได้บริจาคกันมาหลายแล้วเด้ บริจาคที่สำคัญนี่ก็คือที่สร้างหอพัก
หอพักสงฆ์
เออ ที่พี่น้องเฮาผู้นั้นบริจาคเฮาอ่านชื่ออยู่บ่หวาดบ่ไหวนี่ล่ะ นี่ล่ะมื้อวันที่7นี่ล่ะ
โอ
ที่ว่างศิลาฤกษ์
้ วันศุกร์ที่7ตุลาคมเป็นมื้อว่างศิลาฤกษ์
ครับ อธิการบดีเพิ่นสิมาเป็นประธาน
โอ้พระธรรมโกษาจารย์ตัว
ครับ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์พระธรรมโกษาจารย์
ครับ
โอ้ย
เพราะฉะนั้นนี่คันเป็นไปได้เดี๋ยวเบิ่งซะก่อนรายละเอียดสิส่วนพี่ส่วนน้องมา มาพี่ละวันที่7ไป
เนาะ
มา
นอนขึ้นเลยดิ
โอ้ย ฮอดมื้อวันที่
ที่8เนี่ยต่อเนื่องเลยนี่โอ
8ต่อเลย ยามกลางคืนสมมติว่าเป็นไปได้ให้พี่น้องเข้ามาเต่ามาโฮมกัน
้ คัน
สาธยายพระไตรปิฎกในโอกาสเดียวกันนี่ปีนี้เป็นปีสิริมงคลนี่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนี่ย ครับ
มีพระชนมพรรษา ครบ 84เพราะฉะนั้นเอามาเฉลิมฉลอง
84 โอ้ยนี่
เพื่อเทิดพระเกียรติ
เนี่ยมองนี่แหละครับพี่น้องเฮาเอ้ยบาทเนี่ย
ครับ ถวายเป็นพระราชกุศล เฮามาตั้งจังข้าวที่แล้วนี่พี่น้องได้อ่อนซ่อนคักเลย
ว้าย
ตั้งโต๊ะสาธยายพระไตรปิฎกโต๊ะตั้งว่าจอไอแจงามงามผ้าขาวปู
เสียงเพิ่นสาธยายพระไตรปิฎกแม่อาจารย์ผมว่านี่โอ้ย
ครับ ครับ
เพิ่นสาธยายพระไตรปิฎกนี่เป็นภาษาบาลี
พูดแล้ว
เงาเงาเงาโอ้ยคนกิ้งลุกคุณได้ครับ
ครับ ปาตัวบ่เป็นธรรมดา
เสียงนี่ผมว่าดันฟ้าไปฮอดลอดฟ้าไปถึง16แผ่นฟ้า15แผ่นดินเนี่ยอดบ่ล้นทนบ่ได้เทพพยดาฟ้าดินอยู่ของเขตจักรวาลเนี่ยมันไป
จังว่าเฮ็ดจังไดยังเพราะว่าเดี๋ยวนี้ข้าวที่แล้วนี่มีพี่น้องหลายคน
ได้ยิน ว่า
เพิ่นนั่งสาธยายบ่มีโต๊ะน้อยนำหมู่ โต๊ะบ่พอ
โต๊ะบ่พอ
บาดนี้เฮ็ดจังได๋ซั่นเด้
เฮาสั่งโต๊ะมาตั้งว่า400-500ก็บ่พอเฮ็ดจังไดหั่น
มาเที่ยนี้ ครับ เฮ็ดจังไดบาดนี้ก็เลยปูก็เอ้านั่งจังซั่นล่ะว่าซั่นบ่เป็นหยังดอกก็เลยสวดนำกันก็ได้บุญคือกันนั่นล่ะ
ก็ได้อยู่แต่ว่าหันคันเป็นไปได้เนาะคันสมมติว่าภาพออกมาสวยๆเนาะโต๊ะนั่งเรียงกันบ่โอ้ยสุดลูกหูลูกตาเลยครับ
แต่ ปาโต ตาลายปาโตบ่มันธรรมดา
เสียงก็สิกระหึ่มไป